สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วนะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า อีกแค่ เก้า วันเองนะครับ อ่า Ranger ตัวใหม่ของเดือนเมษายนก็จะมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนับตามรอบปกติแบบเดือนเว้นเดือนเนี่ย มันจะตกที่รอบโคลาโบนะครับ คือถ้าเกิดไม่มีการพลิกโผเนี่ย เดือนเมษายนก็จะต้องเป็น Ranger โคลาโบนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การ spoil นะ ผมยังไม่มีข่าวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีปุ๊บจะทำคลิปแจ้งให้ได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะ เรียกได้ว่ามาอุ่นเครื่องกันดีกว่านะครับ ว่าโคลาโบในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็โคลาโบไหนมีโอกาสจะเอามาปัดฝุ่นทำใหม่นะครับ เพราะว่าเดือนเมษายนเนี่ยถ้าเกิดเป็นรอบโคลาโบส่วนตัวนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นโคลาโบเก่าเอากลับมาทำใหม่นะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมีการเตรียมวางแผนจะอัปเดต patch ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนซีซั่นก็ได้นะครับ ผมเลยมองว่าโคลาโบรอบนี้อาจจะเอาโคลาโบเก่าๆเนี่ยเอากลับมาทำใหม่นะ อันนี้เป็นการเดาทางของผมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ก่อนนะ อ่าโอเค มาดูกันครับอ่าโคลาโบนะครับ มาจากคำภาษาอังกฤษว่า collaboration นะ แปลว่าร่วมมือนะครับ จะร่วมมือกับหนังเกมละครอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งบางเกมเนี่ยเขาใช้คำว่า collab นะ แต่ว่าเกม Line Ranger ใช้คำว่า collabo นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับเเกม Line Ranger เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ เดือนมีนาคมนะ ปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็เดือนกรกฎานะครับ นี่เป็นเอ่อเรียกได้ว่าการร่วมมือครั้งแรกนะครับกับ ละครหุ่นกระบอกจากทางไต้หวันนะ ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวเป่าฮื้อนะสี่ดาวสาย splash นะครับ เป็นตัวแจกฟรีตามด่านนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะ เอาไว้เล่นผ่านด่านในยุคนั้นเนี่ยเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ พ่วงด้วยตัวกาชานะครับเเจ้าเฟยหงนะ เป็น Ranger สาย splash นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยสาย splash ขึ้นชื่อได้เลยว่าโหดอย่างแน่นอนนะ โดยเฉพาะตัวในกาชานะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ของหุ่นกระบอกไต้หวันนะครับ ต่อด้วยเดือนกันยาครับ อันนี้ไปทางรถเลยนะครับ เป็นทางโตโยต้านะครับ ไปร่วมมือกันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ โปรโมทนะครับ ก็มีตัวบราวยาริสนะครับ เป็นตัวแจกฟรีนะ อ่า แล้วก็มีโคนี่ยาริสนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ranger สาย splash นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวโหดในยุคนั้นเลยทีเดียว อ่ะ ปัจจุบันก็มีความเป็นไปได้นะ อาจจะไม่ใช่แค่เกมละครหนังอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะ ในอนาคตนะครับ ต่อกันที่เดือนตุลาคมนะครับ ก็เป็นเอ่อเหมือนจะเป็นการโปรโมทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าโนรูลูนเนี่ยเขาเป็นมัสคอตเอ่อมัสคอตนะครับ ประจำสถานีรถไฟของทางญี่ปุ่นนะ ก็เรียกได้ว่าเอามาเล่นกันสนุกสนุกนะครับ เป็นกิจกรรมที่แจกตามด่านนะเอ่อเป็นตัวชนเล็กๆที่สมัยก่อนเนี่ยเล่นกันขำๆนะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเอามาเล่นกันสนุกนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่น่าจะกลับมานะครับต่อกันที่เดือนพฤศจิกนะครับ มากันติดๆเลย อ่า อันนี้ก็เป็นการโคโรโบกับเอ่อ Angry Bird นะครับ อ่ะ สมัยนั้นก็ส่วนใหญ่จะใช้คำว่า เอ่อ Ranger Limited Edition อะไรประมาณนี้ Crossover นะครับ ก็มีตัว ห้า ดาวนะ คือสมัยนั้นเนี่ยเจ้าเลสเป็นสาย splash นะครับ เอาไว้เล่นผ่านด่านยากๆได้แบบสบายๆเลยนะ อ่า มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เอากลับมาทำใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่า Ranger ล่าสุดนี่คือตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะ อ่า นานมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะ ข้ามปีมาเลยครับ นานเลยทีเดียวนะ เป็นเดือนกรกฎาคมของปี ห้าแปด นะครับ อันนี้น่าจะเป็นซีซั่นสองแล้วนะ เพราะว่ามี Ranger เจ็ด ดาวแล้วก็ แปด ดาวแล้วนะครับ นี่ตัวเจมส์ฉีดยานะครับ มงสมัยนั้นโหดเลยทีเดียวตัว แปด ดาวนะครับ แล้วก็ตัวไฟหงเนี่ยมีการทำเป็นร่าง หก และ เจ็ด ดาวนะครับ จากตัว ห้า ดาวนะ แล้วก็เปิดตัวเบียโก้นะครับ ร่าง แปด ดาว อันนี้ก็เป็นละครหุ่นกระบอกจากไต้หวันนะ ซึ่งตัวละครมีเยอะนะครับ บางคนไม่รู้นะครับว่ามันมาจากเรื่องเดียวกันครับ มาติดกันเลยครับที่เดือนสิงหาคมปี ห้าแปด เป็นโคโรโบ Monster Hunter นะครับ จากค่าย Capcom นะ อันนี้ผมก็ไปดูข่าวมาอยู่เหมือนกัน คืออย่างเรื่องหนังเนี่ยที่โทนี่จาเล่น อันนั้นคือเหมือนหนังเขาจะไปฉายเอาปี หกสาม เลยนะ ก็เรียกได้ว่าปีหน้าเลยนะครับ ส่วนเกมเนี่ยเหมือนจะมีแค่ quest ใหม่ๆเข้ามานะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอากลับมาหรือเปล่า จะรีบไปหรือเปล่า ผมว่าอาจจะแบบยังไม่มาก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเอากลับมามีความเป็นไปได้นะครับ ตัวละครเพียบเลยนะครับ ที่เอามาทำใหม่ได้เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ เพราะว่าค่าย Capcom เนี่ยมาโคลาโบหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ มีความเป็นไปได้นะครับ เรื่องนี้ มากันที่สิ้นเดือนปี ห้าแปด นะครับ เป็นโคโรโบอีวานเกเลียนนะครับ มาครั้งแรกเลย ก็เปิดตัวกันด้วยเลนะครับ แล้วก็ชินจินะครับอ่า แล้วก็เว้นช่วงไป สอง เดือนนะครับ ข้ามปีมาที่เดือนมีนาคมปี สองห้าห้าเก้า นะ อันนี้ก็เป็นครบรอบเกม LINE Rangers ปีที่สองนะครับ แต่ว่าเปิดตัวกันด้วยโคโรโบอีวานเกเลียนครับ เพิ่มตัวละครมามีอาซึกะนะครับ มาริ แล้วก็คาโวรุนะครับ ตัวเดิมก็ชินจิกับเรนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่ามาเป็นครั้งที่สองแล้วนะ อ่า เป็นโคโรโบมากันติดๆเลยนะครับต่อด้วยเดือนเมษายนมาติดกันเลย เดือนต่อเดือนเลยนะครับ ตอนนั้นนี่คือน่าจะหมดตูดกันเลยนะครับ เพราะว่าละครหุ่นกระบอกไต้หวันมาอีกแล้วนะครับ คราวนี้คือมาเป็นชื่อชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เริ่มจะใช้คำว่า collaboration แล้วนะครับ ก็มาด้วยมารขาวดำนะครับ ฝงซื่อเหิน แล้วก็ตัวเป่าฮื้อนะ มากันในร่าง แปด ดาวนะครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือชูนั่นเองนะครับ สมัยนั้นโหดนะ แล้วก็มีเกียร์ limited ครับ จริงๆเกียร์ limited รอบแรกเนี่ย มาในรอบอีวานเกเลียนนะ ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ Ranger เริ่มจะมีเกียร์แล้ว น่าจะเป็นการข้ามไปอีกซีซั่นหนึ่งหรือเปล่านะ อันนี้ผมจำไม่ได้แน่ชัดนะครับ อันนี้คือเดาจากที่เห็นนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เดือนต่อมาทันทีเลย คือตอนนั้นมากันติดๆแบบนี้ ตายกันหรือเปล่าเนี่ย เออ สายเติมนะครับ สายฟรีนี่ ตอนนั้นผมก็ยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับ ก็มากันที่โคโรโบ หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีร่าง hyper นะมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเอากลับมาอีกนะครับก็ต้องรอติดตามนะคือผมไม่รู้ว่ากลับมาแบบนี้จะใช้ตัวละครเดิมหรือว่าจะมีการใช้ตัวละครใหม่อันนี้ต้องรอติดตามนะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยตัวละครหลักมันมาแทบจะหมดเรื่องแล้วนะครับก็เอากลับมาอีกทีนึงเนี่ยคิดนานนะว่ามันจะกลับมาแบบไหนนะครับ เว้นนานไปหน่อยนะครับมากันที่เดือนตุลาคมอ่ะเว้นไป สี่ห้า เดือนเลยทีเดียวเป็นโคโรโบโคนันนะครับอ่าเรื่องนี้ก็มีอัลตร้าแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการข้ามไปอีกซีซั่นหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามีร่างอัลตร้าแล้วนะครับอันนี้คือผมอย่างที่บอกว่าเดาจากเหตุการณ์นะครับคือโคนันเนี่ยตัวละครหลักๆอันนี้คือผมว่ามันน่าจะครบแล้วนะถ้าเอากลับมาอีกทีนึงเนี่ยผมว่าต้องเป็นแบบคอสเพลย์เท่านั้นแล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าร่าง hyper ยังไม่มีนะครับก็อาจจะปัดฝุ่นทำใหม่เลยก็ได้นะครับ ปิดท้ายกันที่เดือน ธันวาคมนะครับสิ้นปีสองห้าห้าเก้านะก็เป็นโคโรโบแขนกลคนแปรธาตุนะครับอันนี้เนี่ยมันมีตัวละครอื่นๆอีกนะก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะเอากลับมาแบบตัวละครใหม่เลยนะแล้วก็ตัวละครเก่าเนี่ยเอามาทำเป็น hyper นะครับอันนี้คือเป็น pattern ที่ผมเนี่ยสังเกตจากสิ่งที่ผ่านมานะแล้วก็เป็นการเดาทางนะครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะที่จะเอากลับมาใหม่นะครับ ข้ามปีไปเลยครับกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกศูนย์นะเปิดกันด้วยโคโรโบมิกุนะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าเอากลับมายากนะเพราะว่าแม้ว่าจะไม่มีร่าง hyper เนี่ยแต่ตัวละครเนี่ยเจ้าสาวน้อยโวคารอยแทบจะหมดเรื่องแล้วหรือเปล่าอันนี้คือหมายถึงตัวละครหลักนะครับอันนี้ เอฟ ซี ช่วยมาบอกหน่อยว่ามันมีตัวละครใหม่ๆอีกหรือเปล่านะที่แบบว่าน่าจะดังสักนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดมีก็เอากลับมาได้นะส่วนถ้าเกิดจะมาแบบคอสเพลย์มันเป็นตัวละครหญิงหมดเลยนะครับก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ ต่อมาครับเมษายนก็เป็นโคโรโบแบทแมนอันนี้คือเรียกได้ว่ามาเงียบๆเลยนะผมไม่รู้ว่ามาแบบขัดตาทับอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าเอ่อมาเนี่ยมีแค่ตัวเจ็ดดาวนะใช้งานอะไรก็ไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นไปได้นะครับที่จะเอากลับมาอีกนะผมเหมือนว่ามันจะโปรโมทอะไรเป็นพิเศษนะครับในตอนนั้นนะก็เอากลับมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นร่างแปดดาวใหม่เอี่ยมเลยนะครับเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยมีแค่เจ็ดดาวนะครับเหมือนจะมีแค่ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะมีแค่แบทแมนตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็มากันที่เดือนมิถุนายนนะครับอันนี้เดือนนี้เนี่ยไอ้ปีนี้ปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยเริ่มเป็นปีที่โคโรโบเนี่ยเริ่มจะเป็นแบบเดือนเว้นเดือนเป็นหลักแล้วนะครับอันนี้เป็น Street Fighter นะครับมาครั้งแรกเลยนะครับก็เป็นริวกับชุนลีนะกิวเป็นตัวแจกฟรีนะครับเจ้ากลายนะเป็นตัวแจกฟรีนะส่วนเวกนะครับเวก้าเนี่ยเป็นบอสในด่าน ด่านพิเศษนะครับตอนนั้นยังไม่มีตัวจุตินะอ่าแล้วก็มาที่เดือนเก้าครับอันนี้ก็เป็น Ace Attorney นะครับโคโรโบนะครับอันนี้เว้นช่วงไปสองเดือนนะสำหรับปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ คือตัวละครใหม่ๆมีเหมือนกันนะ เอ่อ แต่ว่ามันมีร่าง hyper แล้วอะการที่จะเอาตัวเก่ากลับมา ไม่รู้จะเอากลับมาทำไมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่ายากอยู่เหมือนกันนะ ถ้ามาเนี่ยต้องเป็นตัวละครใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีตัวจุติโคลาโบนะครับ เพราะว่า เอส อาร์ โทนี่ เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีตัวจุติโคลาโบนะครับ จุติโคลาโบมาเริ่มในรอบนี้ครับ นี่ล็อกแมนเป็นเอ่อเดือนที่ผมเนี่ยเริ่มจะทำช่องนะ คือเดือนพฤศจิกาปี หกสิบ นะครับ ก็มีตัวละครสามตัวนะ เจ้าแบสหายไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บอสกิลเลตเนี่ยเอ่อเอ้ยบอสจุติมี สองสามตัวเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มี สองสาม ตัวเลย มีด็อกเตอร์ไวลี่เนี่ยแหละ แล้วก็ตัวกระป๋องนะครับ อีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละ เหมือนแบบจุติมาเยอะไปไหมสามตัวเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เรียกได้ว่ามีร่าง hyper แล้ว ตัวละครอื่นมีอีกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า มันมีตัวหลักๆอะไรอีกหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ครับ มีความเป็นไปได้นะ ที่จะเอากลับมาทำใหม่นะครับ ข้ามไปที่ปี หกหนึ่ง เลยนะครับเซนเซย่านะครับ นี่อันนี้มาเป็นปกจากช่องผมเองนะ คือเรื่องนี้แม้ว่าจะมีร่าง hyper แล้ว แต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครใหม่ๆ ยังมีอีกเพียบเลยนะ อ่า จะเอาใครมาอีกก็ได้นะครับ เอ่อ เอาฟินิกซ์อิคิมาก็ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเอามาก็จะเป็นตัวละครใหม่มาเลยนะ คล้ายๆกับรอบ Street Fighter นะครับ แล้วก็มาที่เดือนเมษายน อ่ะ ปีนี้เป็นปีที่โคลาโบมาแบบเดือนเว้นเดือนเป๊ะๆแล้วนะครับ ก็เป็นอีวานเกเลียนมาครั้งที่สามนะ อ่ะ ตามรูปนะครับ คือตัวละครมาครบหมดแล้ว ก็ต้องเป็นการคอสเพย์นะครับ แต่ตัวละครยังขาดอีกนะ ยังมีมาริกับคาโวรุนะครับ ก็ไม่แน่นะ ครั้งที่สี่ก็อาจจะมาอีกก็ได้นะครับ เพราะดูแล้วเนี่ย ดูจะมีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษนะครับ กับอีวานเกเลียนนะครับ เดือนหกครับ มิถุนายน อินุยาชะนะครับ อันนี้ผมไปดูแล้วอนิเมะเรื่องนี้เหมือนตัวละครแทบจะตันแล้วนะ แล้วก็มีร่าง hyper แล้ว ผมก็เลยมองว่าเอากลับมายาก อ่ะ เรื่องนี้น่าจะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่งมาสดๆด้วยอ่ะ Street Fighter อย่างที่บอกนะครับว่าตัวละครมีมาอีกเพียบเลย ครั้งที่สามอาจจะมีอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าเคนก็ยังไม่มานะ เจ้ากลายก็ยังไม่มีร่างแปดดาว อาจจะทำใหม่เป็นแปดดาวก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะ ผมว่าโคลาโบครั้งที่สามมีความเป็นไปได้นะครับ ต่อมาครับ Masked Rider อันนี้ผมว่าต้องเป็นอนาคตไกลๆแล้ว เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโคลาโบมักจะไม่เกินหนึ่งปี เอ้ย มักจะเกินหนึ่งปีนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่ายังไม่ถึงหนึ่งปีนะ แม้ว่าตัวละครมีอีกเพียบนะครับ ผมว่าในอนาคตไกลๆเนี่ยเป็นไปได้นะ แต่ว่าเดือนหน้าไม่น่าจะมานะครับ สุดท้ายก็ปิดกันที่โซนิกนะ ก็ถ้าจะมาก็ไวเกินไปนะครับ คือเรียกได้ว่ามีหลายเรื่องแหละที่ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดทิ้งนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครแทบจะเต็มแล้วนะ แล้วก็อาจจะเพิ่งมานะครับ อ่า อินุยาชะอย่างเงี้ยน่าจะยากนะครับ อีวานเกเลียนครั้งที่สี่ก็เป็นไปได้นะเซนเซย่าตัวละครมีอีกเพียบนะครับก็มีความเป็นไปได้นะอันนี้ผมว่าก็แทบจะตันและล็อกแมนตัวละครหลักนี่แทบจะมาหมดแล้วนะครับ Ace Attorney มีความเป็นไปได้เพราะว่ามีตัวละครใหม่มาอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะพอไหมผมก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะอ่า Street Fighter นะครับ อันเนี้ยลองดูนะครับคือเป็นโคโลโบที่ผมเดาทางนะว่าเอากลับมาเนี่ยยากเพราะอะไรมันจะกลับมาในสภาพไหนไม่ใช่ว่ามันจะกลับมาไม่ได้นะมันกลับมาได้แต่ผมเอ่อมองภาพไม่ออกนะครับว่ามันจะกลับมาในสภาพไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับอันนี้เป็นโคโลโบเก่าๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแจ้งให้ได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็ลองมาเดาทางกันดูนะครับว่าถ้าเป็นโคโลโบเก่าอยากให้เป็นเรื่องอะไรนะครับก็มารอติดตามกันดีๆนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ